สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่าน คลิปนี้เรามาทำ phone cloth bag กันต่อนะคะ ถึงขั้นตอนการเม้มขอบกระเป๋าแล้วค่ะ หลังจากที่เราติดซิปไปแล้วหนึ่งด้านนะคะ เราก็มาเม้มขอบกระเป๋ากันค่ะ หรือเรียกว่าสอยแบบพันไม้หรือสอยถี่นะคะ ระยะฝีเข็มอยู่ที่หนึ่งมิลค่ะ ค่ะ เริ่มเม้มตรงเหล็กนะคะ ให้ตรงกับเหล็กหัวซิปเลยค่ะ ที่มันเป็นเหล็กสีขาวๆเลยนะคะ ค่ะ ด้านแรกเราเม้มให้เสร็จก่อนนะคะ ทำแบบตัวอย่างนี้เลยค่ะ ค่ะ แล้วเม้มด้านที่สองต่อเลยนะคะ เริ่มตรงเหล็กหัวซิปนะคะ ค่ะ ที่เราบอกว่าให้ตรงกันก็คือตรงเหล็กนี้นะคะ ให้ตรงกันทั้งสองด้านเลยค่ะ ค่ะ สอยแบบพันไม้หรือสอยถี่ ระยะฝีเข็มหนึ่งมิลเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ ค่ะ เพื่อนๆแค่ตักผ้านิดเดียวนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราเม้มขอบกระเป๋าเรียบร้อยทั้งสองด้านแล้วนะคะ เราก็จะมาติดซิปด้านที่เหลือกันต่อค่ะ ค่ะ เริ่มให้ตรงกันเลยนะคะ ค่ะ ดูจากเหล็กสีขาวๆนะคะ ค่ะ ถ้าเหล็กสีขาวตรงกันก็ถือว่าซิปเราจะไม่เบี้ยวนะคะ ถ้าเกิดว่าตัวกระเป๋าเราพอดีกันนะคะ ซิปมันก็จะไม่มีโอกาสเบี้ยวแล้วค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาเย็บซิปด้านที่สองกันต่อนะคะ โดยใช้วิธีการด้นถอยหลัง ระยะฝีเข็มครึ่งเซนนะคะ ค่ะ ให้ฟันซิปนะคะ เกี่ยวบนขอบกระเป๋าพอดีนะคะ ถ้าเกิดคนที่คล่องเกี่ยวกับงานฝีมือนะคะ ก็จะสามารถใช้ความรู้สึกนะคะ ว่าซิปเราอยู่บนขอบกระเป๋าแล้วนะคะ ใช้มือสัมผัสไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ ค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่ เพิ่งฝึกทำงาน handmade นะคะ เราก็ใจเย็นๆหน่อยนะคะ ค่อยๆทำไปค่ะ ทักษะหรือความชำนาญจะเกิดเมื่อเราทำงานนั้นซ้ำๆบ่อยๆนะคะ แล้วเราจะเกิดไอเดียใหม่ๆขึ้นค่ะ ก็อย่าเพิ่งท้อนะคะ ลองทำไปเรื่อยๆค่ะ ซิปที่จะยากก็จะมีช่วงหัวซิปนะคะ ตรงนี้นะคะ จะยากนิดนึงเพื่อนๆต้องเอ่อวางซิปดีๆนะคะ ช่วงที่เราบอกว่าหัวซิปต้องเว้นไว้หนึ่งนิ้ว ก็จะมีความสำคัญตอนที่เราขยับซิปตรงหัวซิปนี้ค่ะ ค่ะ เราสามารถขยับไปมาได้ เพื่อให้หัวซิปลงล็อกกับกระเป๋าทั้งสองด้านพอดีนะคะ ค่ะ ฟันซิปก็จะอยู่ตรงกลางของกระเป๋าพอดีค่ะ ค่ะ เพื่อนๆก็ค่อยๆเก็บหัวซิปตรงนี้ให้เรียบร้อยนะคะ ทั้งสองด้านเลยค่ะ ช่วงหางซิปเราอาจจะเว้นไว้ประมาณครึ่งเซนนะคะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาหมุนนะคะ แล้วก็เก็บช่วงที่เป็นด้านล่างของซิปนะคะ ขึ้นมาประมาณครึ่งเซนแบบนี้ค่ะ ค่ะ แล้วเก็บขอบซิปด้านในที่เหลือนะคะ ให้เรียบร้อยค่ะ สอยแบบซ่อนได้นะคะ ค่ะ เราใช้ระยะฝีเข็มครึ่งเซนนะคะ ค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆค่ะ สำหรับ phone cloth bag ตัวนี้เราจะใช้ซิปอยู่ที่ สิบ นิ้วนะคะ แต่เผอิญว่าเราไม่มีซิป สิบ นิ้วสีนี้นะคะ เราเลยนำซิป สิบสอง นิ้วมาใช้ค่ะ ซึ่งก็สามารถทำได้แบบคลิปนี้เลยนะคะ อาจจะเหลือซิปอยู่ประมาณนิดหน่อยนะคะ เราก็เย็บก่อนค่ะ ค่ะ เย็บซิปทั้งสองด้านให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วก็เก็บขอบซิปให้ตรงกับหัวซิปนะคะ เรียกว่าเก็บปลายซิปให้ตรงกับหัวซิปนะคะเพื่อนๆค่ะ ค่ะ แล้วส่วนที่เหลือให้เพื่อนๆตัดและลนไฟนะคะ ก็จะเรียบร้อยค่ะค่ะ คลิปหน้าเราจะนำผลงานทั้งหมดมาให้ชมกันนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ไปก่อนนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ฝากกด Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ คลิปนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย